สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่เกม Tic Tac Toe หรือที่ภาษาบ้านเราเรียกว่าเกม OX นะครับก็เป็นเกมลับอีกหนึ่งเกมนะครับที่อยู่บน Google นะครับวันนี้ผมก็เอามา โชว์มาแสดงให้ดูนะครับวิธีการนะครับก็คือ search คำว่า Tic Tac Toe อย่างนี้เลยนะ Tic Tac Toe อย่างนี้เลยนะ แล้วเขาก็จะขึ้นมาให้นะครับว่า เป็นหน้าตาอย่างนี้ครับเกม OX ก็กฎกติกาผมคิดว่าเพื่อนๆก็คงจะทราบกันหมดแล้วนะครับว่า OX เล่นกันยังไงนะครับแต่บางคนอาจจะยังไม่ทราบ เทคนิคนะครับของ OX เขาเรียกว่าอะไร OX 3x3 อย่างนี้ครับคือเทคนิคเนี้ยมัน ถ้าเกิดว่าเราทราบนะครับเราก็จะมีแต่ชนะกับเสมอนะ <laughs> สำหรับคนที่ไม่รู้ก็จะแพ้เราอยู่ตลอดเวลานะ <laughs> ก็มันเป็นเทคนิค ก็ไม่เชิงว่าเป็นเทคนิคหรอกครับเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นความเป็นไปได้นะฮะเขาเรียกว่าเป็นความเป็นไปได้ของการ ลงตัว X หรือ O ยังไงที่จะชนะนะฮะในกรณีที่เราเนี่ยเป็นผู้เริ่มก่อนนะฮะเรา ลงตรงไหนก็ได้นะแต่ตัวที่อยากจะให้แนะนำในการลงนะอยากให้ลงตรงที่เรียกว่า เขาเรียกอะไรตรงส่วน เนี่ยหัวมุมนะหัวมุมก่อนนะเพื่อเราจะได้รู้ว่าเขาจะลงยังไงในกรณีอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาลงอย่างเงี้ยเขามีโอกาสแพ้เราถึง 50% แล้ว <laughs> นะเขามีโอกาสแพ้เราถึงประมาณ 50% แล้วถ้าเกิดว่าเขา เรียกอะไร เขาไม่ทัน เกมเราเนาะ เราต้องบีบให้เขามา ไล่กับเราตรงนี้ให้ทันนะถ้าเกิดเขาลงอย่างนี้ปุ๊บนะฮะ เนี่ยเราลงอย่างนี้ปุ๊บเขาแพ้เราแน่นอนนะมองเลยว่าเขาแพ้เราแน่นอนเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะมองว่าเราจะกาตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะพอเรากาตรงนี้เนี่ยนะถ้าเรากาตรงนี้เนี่ยเราก็จะ กลายเป็นว่าอภิตเราต้องการตรงนี้เนาะเราต้องการตรงนี้เราต้องการตรงนี้เราก็ได้กลายว่าเราดักได้2ทางนะเราดักตรงนี้ก็ได้ดักตรงนี้ก็ได้เห็นไหมการตรงนี้ปุ๊บนะเขาแพ้เราแน่นอนนะ คือ เราต้องมอง เกมให้ออกนะ เราต้องมองเกมให้ออกนะ คือก็ไม่รู้จะสอนยังไงเหมือนกันคือสมมติว่า ถ้าเกิดเราเป็นคนลงหลังเนี่ยเราก็พยายามดักเขาให้ได้ไม่รู้ว่าเราจะเลือกให้เราลงหลังยังไงเนาะบอกไม่ถูกกันแต่ถ้าเกิดเราลงก่อนเนี่ย เราพยายามถ้าเกิดว่าคู่ไล่เขาลงตรงกลางเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะชนะนะ <laughs> ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะชนะนะเราต้องดูเขาอย่างเงี้ยว่าเขาลงมาตรงเนี้ยมันก็มีโอกาสความเป็นไปได้ใช่ไหม ว่า เขาจะ ลงตัวไหนต่ออย่างนี้เราต้องบีบให้เขามาอยู่ ในเกมของเราถ้าเราบีบลงตรงนี้ใช่ไหมเขาก็ลงตรงนี้เราก็ต้องไปตามด้านนี้ใช่ไหมฮะถ้าเกิดเราลงตรงนี้เขาก็ต้องลงตรงนี้เพื่อต้องกันเราอยู่แล้วถ้าเกิดเราลงตรงนี้ปุ๊บ นะ เดี๋ยวนะผมขอคิดกันถ้าเกิดเราลงตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะไปลงตรงนี้งั้นแล้วเกิดเราลงตรงนี้ เราตรงนี้เขาลงตรงนี้โอกาสเกมนี้มีโอกาสเสมอสูงนะฮะถ้าเกิดเราลงผิดตานี้นะมีโอกาสเสมอสูงเลยทีเดียว นะถ้าเราลงตรงนี้ปุ๊บ เรายังมีโอกาสทิ่มตรงนี้ปุ๊บโอเคเราลงตรงนี้เรายังมีโอกาสชนะอยู่นะโอเคอย่างนี้เรามีโอกาสชนะ 100% แล้วนะเห็นนะเพราะเราลงตรงนี้ปุ๊บ นะเขาลงตรงนี้เขาก็ตายเขาลงตรงไหนเขาลงตรงนี้เขาก็ตายเห็นไหม แล้วเราลงตรงนี้ปุ๊บเขาลงตรงไหนเขาก็แพ้เราอ่ะเพราะเรากินเขาได้สองช่องตลอดทางอ่ะ คือเราต้องมอง เขาเรียกเราต้องมองทางให้ออกฮะเดี๋ยวอยากจะเป็นเราอยากจะเป็นเขาเรียกอะไรเราอยากอันนี้เป็นระดับปานกลางนะฮะเราเป็นระดับ ยากเหลือเชื่อ <laughs> ยังไงเราก็ชนะกับเสมอฮะเทคนิคผมเนี่ยยังไงเราก็ชนะกับเสมอเพราะว่า ต่อให้เราเป็นคนที่ ลงทีหลังนะ อย่างเงี้ยเขาลงตรงกลางก็ไม่ใช่ว่าเขาจะ เสมอนะถ้าเกิดเขาลงผิดนะ อย่างนี้เรามีโอกาสที่จะเสมอกับเสมอเยอะนะ อย่างเงี้ยอย่างนี้คือเสมอแล้วถ้าเกิดเขาลงมาอย่างนี้คือเขาเรากลายเป็นว่าเสมอทันทีฮะ เราก็อย่าไปโดนให้เขาหลอกนะ เนี่ยเขาพยายามจะลงตรงกลางเพราะว่าการลงตรงกลางเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะชนะตลอดนะถ้าเกิดเขาลงผิดก็คือจบเราต้องบีบให้เขาอยู่ในเกมของเราให้ได้นะ ว่าให้เขาลงคือเราพยายามจะต้องบีบให้เขาอยู่ในเกมว่าพยายามให้เขาลงตามที่เราคิดนะฮะว่าถ้าเกิดว่าเราจะลงยังไงสมมติว่าอย่างนี้นะฮะเราลงตรงนี้ใช่ไหม เราลงตรงนี้เดี๋ยวนะพอมีเวลาเราลงตรงนี้ปุ๊บ เราลงตรงนี้เขาก็ต้องมากันเราแน่นอนถ้าเราลงตรงนี้เขาอาจจะต้องตั้งแถวใหม่ ก็อย่างนี้ก็จะต้องเสมอกันไปต่อไปอย่างเงี้ย คิดว่าบอทที่เป็นตัวยากเหลือเชื่อนี่น่าจะเป็นบอทที่เรียกว่าเอาชนะไม่ได้นะเขาน่าจะได้แค่เสมอ นะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะ นอกจากว่าเราจะลงตรงกลางและถ้าเกิดเราลงตรงกลางเนี่ย การแก้เกมเนี่ยของการลงตรงกลางก็คือ ถ้าเกิดว่าเราลงถ้าเกิดว่าคู่แข่งขันของเราลงตรงกลางอย่างเงี้ย วิธีการก็คือเราที่เป็นตัว O เนี่ยเราต้องทำให้เป็น 2O ก่อนเพื่อให้เขา มากาตรงนี้ฮะเพื่อให้เขามากาตรงไหนก็ได้อย่าให้เขาสร้างแถวใหม่ได้ นะอย่าให้เขาสร้างแถวใหม่ที่เป็นปัญหากับเราได้นะ ต้อง คิดนิดหนึ่งนะ เราลง x ตรงนี้เราจะบีบให้เขาว่าลงตรงนี้ใช่ไหมนี่ไม่เกิดประโยชน์นะ ถ้าเราบีบตรงนี้เขาก็มาถ้าเราบีบตรงนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์ดีเพราะงั้นเราต้องบีบให้เขา เกมนี้ก็เสมออีกฮะ โอเคน่าจะเสมอกันหมดนะถ้าเกิดเป็นระบบยากที่เหลือเชื่ออย่างเงี้ยก็น่าจะเสมอหมด นะก็ประมาณนี้นะ ก็ลองไปลองเล่นดูฮะก็คือเทคนิคอย่างที่ผมบอกก็คือ พยายามลงถ้าเกิดว่าเราเป็นคู่ที่ลงทีหลังเขาก็คือพยายามลงให้มันเป็นตัวที่เรียกว่ามัน เป็นตัวคู่เพื่อจะบีบเขาให้มาไอ้นี่ให้มาอยู่ในเกมเรา นะ ให้มาอยู่ในเกมเรา ก็จะเป็นแบบก็ประมาณนี้นะโอเคจ้ะก็ประมาณนี้ครับก็ไปลองเล่นดูนะฮะก็สูตรผมนี่ก็ต้องดูคือพูดง่ายๆว่าพยายาม ดูช่องให้ บังคับให้คนที่เป็นคู่แข่งขันเรามาลงในเกมของเราถ้าเกิดเขาลงผิดนะฮะเขาก็จะเสร็จเราเลย <laughs> โอเคนะครับโอเคก็แค่นี้ครับผมก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้เลยนะครับผมพยายามกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะเอาเกมอะไร ใน Google มาเล่นให้ดูอีกนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ